วันนี้นะคะอาจารย์ก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตกแต่งบ้านนะคะรับโลกร้อนนะคะจะเห็นว่าตอนนี้โลกร้อนถือว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวทีเดียวค่ะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั้นแปรปรวนขึ้นทุกวันนะคะในต่างประเทศนั้นจะเห็นได้ชัดทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นพายุทอร์นาโดที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือในบางบริเวณนั้นไม่เคยเกิดมาก่อนก็เกิดพายุที่รุนแรงเกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ค่ะฉันก็มีเรื่องราวที่จะแนะนำเป็นเกร็ดเล็กๆนะคะที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังก็คือว่าถ้ามีโอกาสนะคะในสังคมเมืองทุกวันนี้เราจะมีดาดฟ้านะคะก็ทำสวนดาดฟ้าค่ะโดยการปลูกต้นไม้ที่เหมาะสมนะคะจะช่วยให้อุณหภูมิของบ้านลดลง 2 องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็ประหยัดค่าไฟฟ้าได้เดือนละหลายบาททีเดียวค่ะนอกจากนั้นนะคะจำนวนครั้งในการเปิดตู้เย็นนั้นก็เป็นการเปิดตู้เย็นบ่อยๆนั้นก็จะทำให้ ตู้เย็นนั้นทำงานหนักขึ้นนะคะนอกจากจะเปลืองไฟแล้วก็ยังทำให้ เครื่องปล่อยความร้อนออกมามากขึ้นด้วยนะคะในแง่ของการเก็บข้าวของในบ้านที่ไม่จำเป็นให้เรียบร้อยนะคะจะช่วยให้บ้านดูโปร่งตาน่าอยู่แล้วก็มีลมผ่านมากขึ้นค่ะเลือกพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้งาน อย่างใต้บันไดนะคะแล้วทำการปิดหรือว่าออกแบบตู้เก็บของแบบ built-in นะคะให้กลมกลืนไปกับผนังดูสวยงามแล้วก็ไม่วางขวางลมด้วยนะคะส่วนต้นไม้นะคะเราสามารถปลูกไม้กระถางขนาดเล็กในบ้านค่ะช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับห้องแล้วก็ยังดูดีอย่างที่คาดไม่ถึงทีเดียวละค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ในเรื่องของการทำความสะอาดมุ้งลวดหรือว่าผ้าม่านบ่อยๆนะคะก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะเพราะว่าฝุ่นที่มันสะสมอยู่จะทำให้ลมพัดเข้าสู่บ้านนั้นไม่สะดวกนะคะ และนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะในการดูแลบ้านเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนั่นเองค่ะ